สวัสดีครับผมชื่อวิรัติรักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนก้อนเหมือนขี้กระต่ายก้อนก้อนเป็ดเบ็ดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินสุลาเนี่ยวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับแดงติดกอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิสดวงตัวน,นั้นนะท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายยามากินยาแก้อ,อกเสแก้ลิสดวงผมก็ซื้อไม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีนึงไปถึงบ้านหมอว่าให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอบอหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบกหมอก,ก็เลยนัดอันต์ซาวไปเจอนี่เจอนิ้วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้มาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครครับ คิดว่าโอ้จะรอดหรือเปล่าเนอะลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวะแล้วก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะก็ตายคิดจนสว่างคนระับวันนั้นกลับไปจากหาโมมาหมอบอกว่าเป็นรัฐบักเสบสีเล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง ก็เป็นโรคปอดระยาสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเพรลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มังกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตินนี่เลยครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่ห้าสิบเก้าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวนันนี้ขอบคุณโคดีตินมากๆเลยครับ